ให้กำลังใจครับทั้งสองทีมครับ
โอ้ยลูก โอ้ยเก่ง
เวลาเล่นอย่าใช้มือนะลูกนะ เวลาห่างๆหยอกกันได้
โอ้ย
สงสัยรู้จักกัน
เสียดายมากเลย10 เท่าไหร่
นาดีเป็นฝ่ายเล่นต่อครับ
12-16 12-16
โยนไปเบาๆ
เซตที่2 แล้วจ้า
เบอร์15เก็บเล่นได้ ลากเลยไปครับเบอร์14ส่งให้15มองหาเพื่อนครับลากมาลากมาเบอร์8
ใช่
โยน
โอ้ยลูก
น่าจะยิงครับ แต่น้ำหนักไม่ได้ครับ ทิศทางได้น้ำหนักไม่ได้ โยนมาไม่ผ่าน เบอร์15เซิร์ม
เบอร์15เขาเซิร์ฟกระโดดไป
โอ้ยลูกโอ้ย
นะครับออกด้านข้างนาดีพิษสกัดออก
13 13-16แล้ว
บอลมาอย่างรวดเร็ว นะครับ บอยบอลทำหน้าที่ได้ดี
ดูแม่นั่งไม่ติดแล้วแม่เอ๋ยส่งสัญญาณลูกด้วยนะ
คุณครูปกรณ์ให้แล้วครับ100คะแนนไปเลยว่างั้นอ๋อ เบอร์60เท่าไหร่ครับไปเคลียร์ออกสนาม
17ครับผม
เอาเบอร์67โอ้สายตายังบอก
ยังไม่ได้กินหมูกระทะใช่ไหมครับ
แม่บ้านไปไหนก็ กูแต้มกูแต้ม แม่บ้าน
สวย
มี
17
น้ำปนาบ้าน
แล้วอีกกี่แต้มเอา
เหลืออีก4 แต้ม
ไม่แล้วอีกกี่แต้มจะได้เปลี่ยนข้าง
แดดกำลังร่มลมกำลังตกครับตอนนี้
โอเคเก่งนะ
เป็นการเตะมุมครั้งแรกของเซิร์ฟครับ
30
ดูว่าเซิร์ฟจะตีไข่แตกหรือไม่
<laughs>
เตะมุมหรือเตะแก่
35
ครับอ้าวเบอร์ใดหัน
เออ
ถือบานมาตั้งแม่แก่มุมเลย พร้อมที่จิตเตะบักบานเข้ามาหน้าประตู นะครับ
โอ้ยลูก
ตอนนี้มองเพื่อนครับ
แรงไป
เปิดมาอย่างแรงเหมือนกันครับโอ้ย
14-17 แล้ว
หัวมองโอ้ยว่าไงครับยังได้อยู่ตะยีสกัดออกมา โอ้ นิดเดียวครับนิดเดียว เติมพิษได้ทุ่มลูกเขาเล่นครับ
เราต้องดูใกล้ๆ
ขอเสียงกองเชียร์จากเซอร์พิษหน่อยครับ
เอ๊ เอา
พวกจะได้ผมว่าเพิ่นเหลี่ยมวอลเลย์บอลด้วยนะ
เขาได้แต้มเหรอ เอาอีก2แต้มเอง
ก็ตอนนี้กำลังขับเคี่ยวกันในครึ่งเวลา แรก โดน นาดีพิษนำไป1-0ไม่เป็นไรยังมีเวลาเบอร์7เปิดไปด้านหน้า เปิดไปหน้าโดนหัวชัดเบอร์20มองว่าไงครับตรงนี้
เอา
อ้าวชนคานลูกนี้
ยังไม่เข้า
ยิง
ยังไม่เข้า
16
โอ
แหม
แล้ว
้ยเป็นไงครับ
ชาลินบ่นี่
16-17แล้ว
เป็นยังไงครับ ได้ดี
โอ้โห ชนอะไรครับนี่
ชนคานครับ
ชนคานเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
เกือบแล้วครูเอฟบนอะไรไว้ครับ
เอาลงอีกโอ
เอฟจมกระถาอยู่บางยาเนี่ยคือสั่นเรียบร้อยว่าสั่นว่า
้ เท่ากันแล้วตอนเนี้ย
ครับเอ้าเสิร์ฟเป็นหัวโมงไปกระโดดขึ้นมาเบอร์20เบอร์20กับเบอร์ 54 เบอร์54ตุ้ยนุ้ย
17เท่าแล้ว
56ครับครู
โอ้ 56
เอาคืนลูก
ผักบุ้งกระทะหมูกระทะน่าจะมาแล้วครับ
เอ้ ย
แสดงว่ามีผู้ฟังนำอยู่ตัวนี้เอ้า
โอ้ย
ตรงนี้
ประตูหัวประตูว่าจะจับนาดีพิษหัวมองมาเบอร์
ไม่ส่งเสียงไม่ส่ง
ลูกลง
15 อัครพลสมิน
โอเค
อย่างได้ครับเบอร์15 ครับโยนออก
ได้แต้มมาแล้ว
เปิดมาด้านด้านปีกขวาเบอร์34
ข้างมา
ออกแล้ว
โอ้ย เติมพิษครับสกัดออกข้างสนาม
<laughs>
ยังไงก็ควรให้แล้วครับ500
ใช่
เหรียญแล้ว ลูกสูงพยายามใช้หัวถ้าเข้าเร็ว
โอ้ลูกโอ้ย
นะครับอันตรายยังได้อยู่ครับโอ้เบียดแม่
อื ม เอาใหม่เอาใหม่
บล็อกบอลได้ยังได้นะครับซามิดยังได้เบอร์9เปิดไปด้านหน้า
โยน
โอ้ย
<laughs>
มือประตูบอกว่ากรอง
เบิดแหลมไปหน่อย
สวย
มองหาเพื่อนครับ แล้วก็โยนไป
สวยโอ้ย
ยังเก็บบอลได้ไหมครับ ไม่ผ่านเซิร์ฟครับ
<laughs>
นาดีๆขึ้นมาไปแล้วครับนาดีครับเบอร์
34
ยังไม่ผ่านเสิร์ฟครับ
เอาไม่เป็นไร
โอ้ย
นาดีได้เล่นต่อครับ
โอ้ย
โอ้ยลูกนี้เป็นลูกหลอกครับ
โอ้ย
แม่ เบอร์ลูกหลอก
ออกออก
<laughs> ลูกเบอร์67กับเบอร์อะไร54หรือเปล่า
ครับแผ่นสีครับผม
ไม่เข้าใจกันนิดนึง
อ้าว
ครับ ด้วยอากาศร้อนครับหูก็อื้อครับสมองสั่งการไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ครับ
ออก
โอ้ยเบอร์
เบอร์ 15
แล้วเย
15
ครับเสิร์ฟ 15เสิร์ฟยิง
้ อ่า
ไม่ได้เจตนาครับตรงนี้ ball to hand
ก็ยังชั่วหน่อย
โอ้โดนหน้า ball to face โอ้โหโด นะครับเมื่อกี้บอลโดนหน้าของ
ดีอยู่หรอก
กองหลัง นาดีพิษ
อ๋อ
นะครับเป็นการบล็อกเป็นการสกัดออกมา ประตูเปิดยาวขึ้นมากลางสนามโดนหัวของ
เฮ้ย
เสือบีเบอร์7เปิดไปนั้น ไปขวา ปีขวามาแล้วครับเบอร์
เสริมโยนเข้ามาครับ
ด้านหน้าครับโอ้โหเบอร์15กระดก ว่าไงครับยังได้ยกอกแตะ
สวย
มือด้วยเอ้า
ลูกระวังออก
34ยิงขึ้นมา
เย
54สกัดออกข้างไปครั้บเสริมได้บอลเอาบอลด้วยครับ
ใกล้ยังใกล้ยัง แต้มเดียวบ่ โอ้ย แต้มเดียวแต้มเดียว
10 ทุ่มไปครับ กระโดดขึ้นไปตรงกลางโอ้ยตัวเล็กครับ
ครับ
อ๋อ
ยังได้อยู่ครับไปแล้วครับไปแล้วเติมเบอร์10
โอ้
โอ้
ย
แล้วก็สกัดออกหลังไป
เฮ้ ย
โอ้ได้เตะมุมครับ เสริมพิษเบอร์7วิ่งไปครับตีแก่
<laughs>
ข้าวเบอร์7เรียนจันไปเอาบอยบอลอยู่ไหนล่ะ
ใช่ครับ
โอ้ย ขอบคุณทาง
เฮ้ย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 
ประธาน อปพรครับมาไหมวันนี้นะครับ ให้ความอนุเคราะห์ดูแลความเรียบร้อยในด้านของการจราจร
เฮ้ ย ชนะแล้ว